ไปที่พัทลุงกันหน่อยค่ะครอบครัวเขาก็อยู่กันแบบมีความสุขดีนะคะแต่เผอิญคนที่ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ
ครับ
กลายเป็นคู่เขยของบ้านคือฝั่งครอบครัวเขาอยู่กันดีนะเขยเล็กกับเขยใหญ่
ครับ
จริงๆตอนแรกก็สนิทกันดีรักกันดีแต่ไม่รู้ไปแตกคอกันเรื่องอะไรล่าสุดควักปืนยิงรัวกันไปหกนัดเขยใหญ่ยิงเขยเล็กตายคาบ้านเลยค่ะ
ครับ
เอาลงมาแล้วเนี่ยเดินมาแล้ว ตัวที่เก้า อันนั้น ไปแล้ว
วงจรปิดจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้หมดเลยนะคะ เขยใหญ่หรือในช้างค่ะเดินดุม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 เข้าไปในบ้านของเขยเล็กก็คือในแปะ เข้าไปถึงปุ๊บเสียงปืนนัดแรกนัดที่สองรัวติดกันมาเลยหกนัด จบนัดที่หกนายช้างเดินออกมาจากบ้าน แล้วเสียงกรีดก็ดังลั่นบ้านเลยนะคะ เขาใช้ปืนลูกโม่จุดสามแปดหกนัดนั่นเท่ากับยิงหมดโม่เลยค่ะ
อืม
สามทุ่มสิบสามนาทีเมื่อคืนนี้ที่บ้านในตำบลโคกทรายอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนะคะ ตำรวจสภ.ป่าบอนลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ยก็พบร่างผู้เสียชีวิตก็คือในแปะ นอนเสียชีวิตอยู่ตรงห้องโถงในบ้าน สภาพศพถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ตัวและที่หัวหกนัดเข้าทุกนัดเลยค่ะ คนก่อเหตุในช้างที่เดินออกมาน่ะไม่ได้หนีนะคะ
ครับ
ไปมอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนจุดสามแปดเบื้องต้นไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้น เท่าที่ได้ข้อมูลจากตำรวจเนี่ยตำรวจบอกว่า สองคู่เขยเนี่ยในช้างกับในแปะเนี่ย เขามีปัญหาขัดแย้งสะสมเป็นเวลานานแล้ว แล้วบ้านนั้นอยู่ใกล้กันคือบ้านเป็นอย่างนี้ค่ะในช้างอยู่หลังแรกตรงกลางเป็นบ้านของพ่อตาแม่ยายแล้วถัดไปเป็นบ้านของในแปะ คือมีบ้านพ่อตาแม่ยายขั้นตรงกลางเดินถึงกันนะคะเบื้องต้นตอนแรกบอกว่าสาเหตุอาจจะมาจากขัดแย้งเรื่องมรดกทางครอบครัวของฝั่งภรรยาเพราะเขาเป็นเขยกันทั้งคู่
ครับ
ก่อนเกิดเหตุชนวนเหตุจริงๆเห็นว่าทะเลาะกันเรื่องหมา
ครับ
ในช้างมีหมาอยู่ตัวหนึ่งเลี้ยงหมา แล้วเหมือนในแปะผู้ตายเนี่ยพูดทำนองว่าหมามันซนจังอ่ะเดี๋ยวป้าเตะทั้งหมาทั้งเจ้าของหมาเลย
อืม
ทั้งสองคนก็เลยทะเลาะกันแต่ญาติๆมาห้ามแล้วรอบนึงแล้วก็แยกย้ายกันไปช่วงค่ำทะเลาะกันอีกด่าทอท้าทายกันอีกแล้วในช้างก็ก่อเหตุนะคะที่น่าเศร้าใจก็คือว่าตรงจุดที่นายแปะนอนตายอ่ะตรงนั้นคือห้องโถงกลางของบ้านใช่ไหม
ครับ
แม่ยายก็อยู่ด้วยและลูกผู้ตายก็อยู่ด้วยค่ะแปลว่าน้องเห็นทุกอย่าง เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ เราได้กล้องวงจรปิดตอนหกโมงสิบสองนาทีเมื่อวานนี้ค่ะจะเห็นนายแปะเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างพาภรรยาออกไปข้างนอกก่อนจะกลับมาที่บ้านในช่วงค่ำ นู่นนะคะ ก็น่าจะเป็นภาพสุดท้ายตอนเขามีชีวิตอยู่นั่นแหละ เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่วันนี้นะคะที่บ้านเนี่ยก็ปิดล็อกกุญแจแน่นหนาเลยข้าวของในบ้านอยู่เหมือนเดิม ส่วนบ้านของนายช้างก็อยู่ถัดไปอย่างที่บอกมีบ้านของพ่อตาแม่ยายขั้นกลางเอาไว้ ได้คุยกับ นางว่องนางว่องเป็นแม่ยายค่ะเป็นแม่ยายของทั้งคนก่อเหตุแล้วก็คนตายนี่แหละบอกเมื่อคืนนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านแปะนี่แหละ อยู่ๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก็ลุกไปดูหน้าบ้านโอ้ เห็นช้างน่ะยิงแปะไปแล้ว คือแปะนี่เป็นเขยที่แต่งเข้าบ้านมาก่อนนะอยู่มาเกือบสิบปีแล้วส่วนในช้างเนี่ยเพิ่งเข้ามาอยู่ได้ประมาณ สองสาม ปีแรกๆก็เห็นรักกันดีหลังๆไม่รู้ว่าแตกคอเพราะอะไรเสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับครอบครัว ส่วนที่บอกกันว่าเป็นประเด็นเรื่องปมมรดกของครอบครัวฝั่งภรรยาเนี่ยแม่ยายบอกโอ้ไม่จริงนี่ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายยังไม่ได้แบ่งมรดกอะไรให้ใครเลย
ไม่จริงไอ้ตรงนั้นเรื่องสมบัติมันไม่จริงเปล่า สมบัติป่าป่าไม่ได้ให้ใกล้ที่ไม่จริงไงงั้นนะ มันยีแบ่งง่ายก็อยู่แล้วนะแต่ว่าปนั้นไม่ได้แบ่งใกล้ที่ป้าป้าก็ไม่หวานนะไม่จ่ายเลย จ่ายไม่จ่ายป้าก็ไม่รู้แต่ว่าเขาก็ทำกับแบบนี้ป้าก็มึนเหมือนกัน ป้าก็อกไม่ได้เตะกันลูกก็ไม่รู้ตั้มปลือ มันไอ้นี่กับลูกนู่นกับลูก
ได้คุยกับญาตินะคะญาติญาติก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย หมาที่เป็นปมเหตุที่ทำให้ทะเลาะกันรอบสุดท้ายอะค่ะ
ครับ
ชื่อเจ้ามารวยนี่มารวยเป็นหมาในช้างในช้างเลี้ยงไว้เป็นพันทางนะคะเพศผู้อายุสามปีแล้ว คือเจ้ามารวยเนี่ยมันชอบไปนอนที่หน้าบ้านในแปะ ซึ่งจริงๆในแปะก็เอ็นดูเจ้ามารวยนะเพราะเอาข้าวเอาน้ำให้กินเป็นประจำ แต่หลังๆเนี่ยมารวยมันไม่รู้ยังไงอะใครผ่านไปผ่านมาขี่รถผ่านอะไรเออาเฮาเออาเฮาตลอด แล้วมันชอบไปอยู่หน้าบ้านในแปะไงในแปะก็เลยอาจจะรำคาญเลยเหมือนทำนองแบบด่าหมากระทบคนน่ะ บอกมั่วนะเดี๋ยวเตะทั้งหมาทั้งเจ้าของเลยนี่
ใจเหมือนกัน ครับเอ็นว่าเอ็นว่า มาหยิกกัดก็ไม่เปียไม่แน่ใจนะน้องนะเพอปีไม่ได้อยู่บ้านมันมีตัวอะไรมันจะหยิกอะไรตัว ตัวผู้นะมันก็หยิกมั่งบางที่นะแต่ปีนั้น
แล้วมันดุไหมมันกัดคนไหม
ก็มันไม่เคยกัดใครแต่ว่าคือมันหยิกบางที่เราคนมันก็กลัวนะ มาเลี้ยงตัวใหญ่
คุณจ๋าไปที่วัดห้วยเรือนะคะก็เป็นที่จัดงานบำเพ็ญกุศลศพของนายแปะผู้ตาย ได้คุยกับแม่ของนายแปะค่ะคุณแม่ก็บอกว่าที่ผ่านมาลูกไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยว่ามีปัญหาอะไรกับเขยผู้พี่เพราะนานๆครั้งจะแวะไปหาสักทีก็รู้แค่ว่าอยู่กันคนละบ้านไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกันเท่าไหร่เมื่อคืนเนี่ยญาติๆมาเรียกแม่บอกแม่แม่แต่งตัวไปหาลูกชายที่บ้านหน่อยตอนแรกแม่ก็ไม่รู้นะเพราะไม่มีใครบอกอ่ะพอไปถึงเท่านั้นแหละโอ้โห ไอตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะลูกเราเป็นไปทะเลาะกับลูกสะใภ้จะให้แม่ไปเคลียร์หรือเปล่าไปถึงเห็นรถตำรวจเต็มไปหมดเลยแล้วเห็นร่างลูกแม่ถูกยิงแม่ทรุดเลยอ่ะไม่คิดว่าที่ให้แต่งตัวมาหาลูกที่บ้าน เพื่อให้มาดูว่าลูกเนี่ยถูกยิงตาย
เขาไปว่าให้แต่งตัวนะว่าไปธุระ ถึงกับยายก็รับตัวเลยเพราะว่าขึ้นรถหนองเท้าแล้วถึงถามเขาว่าเดี๋ยวนี้ไปน้อยอะวะถามหนองเท้าแต่ป้ายายมัน ถึงกับน้องน้องเท้ายายว่าไปบ้านมนว่ะ ก็บอกตาว่านะก็ไม่แรงเลยบอกว่าไปบ้านมนถึงยายเข้าใจว่ามนกับแป้นรบกันลูกถึงว่ามาไปป้ายายมาว่าแรงให้เคลียร์กันไม่ตามมาทำอะไรกันนัดนั้นน่ะลูก เป็นพี่เป็นน้องกันนี่ มาอยู่แม่แม่ยายเดียวกันวะเนี่ย คนเราไม่น่าโยศที่ทำถึงขนาดนั้น
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องจะสืบหาปมเหตุที่แท้จริงแหละว่าตกลงแล้วก่อเหตุเพราะอะไรแค่เพราะทะเลาะกันเรื่องหมาเรื่องปมมรดกของบ้านฝั่งภรรยาหรือจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับเป็นไม้เบื่อไม้เมาขัดแย้งสะสมส่วนตัวกันมานานเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งค่ะ